พันธ์นะครับปี 2567 ว่าทางสำนักงานอัยการพิเศษฝ่ายคดีอาญา 8 ในฐานะผู้ได้รับผิดชอบจากท่านอัยการสูงสุดให้เป็นผู้ดำเนินคดีนี้ เนื่องจากคดีนี้เนี่ยเป็นคดีที่มีการกล่าวหานายทักษิณ ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีว่ากระทำความผิดขณะกระทำความผิดนั้นเป็นความผิดนอกราชอาณาจักร ซึ่งตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 20 อำนาจในการที่จะสั่งคดีนี้คือท่านอัยการสูงสุดเพียงท่านเดียวตามกฎหมายนะครับ ดังนั้นเนี่ยท่านจึงมอบหมายให้กับทางสำนักงานอัยการพิเศษฝ่าย คดีอาญา 8 นะครับ โดยท่านวิพุทธบุญประสาท โดยภายใต้การกำกับโดยท่านอธิบดีปรีชานะครับ ซึ่งท่านอธิบดีปรีชาท่านเป็นผู้ท่านปรีชาสุขสงวน ท่านเป็นคนดูแลเรื่องรับผิดชอบเรื่องคดีนี้นะครับ ปรากฏว่านะครับหลังจากวันที่ 6 ที่เราแถลงเนี่ย นะครับทางท่านอัยการสูงสุด ซึ่งเป็นผู้มีอำนาจ ในการดำเนินคดีนี้ได้สั่งสอบสวนเพิ่มเติม ตามที่นายทักษิณ ชินวัตรได้ร้องขอความเป็นธรรม รวมทั้งประเด็นที่ทางอัยการสูงสุดท่านเห็นว่ามีประเด็นจะต้องสอบสวนเพิ่มเติมให้มันสิ้นกระแสความ แล้วก็ให้ทางพนักงานสอบสวนส่งผลการสอบสวนเพิ่มเติมมาก่อนวันที่ 10 คือวันนี้ เนื่องจากเป็นวันที่ทางท่านอัยการสูงสุดนัด นายทักษิณ ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีมาฟังคำสั่งวันนี้ ปรากฏว่านะครับ จนถึงเมื่อวานนี้นะครับ พนักงานสอบสวนได้ส่งผลการสอบสวนเพิ่มเติมมาเพียงบางประเด็น ยังไม่ครบถ้วนทุกประเด็น เพราะฉะนั้นเมื่อผลการสอบสวนยังไม่ครบถ้วนทุกประเด็น คดีจึงไม่อาจมีความเห็นและคำสั่งของท่านอัยการสูงสุดได้ นะครับ เมื่อไม่สามารถที่จะมีความเห็นคำสั่งได้ ก็จำเป็นต้องเลื่อนไปฟังคำสั่งคดีนี้อีกครั้ง ในวันที่ 29 พฤษภาคม ปี 2567 เวลา 9 นาฬิกา วันนี้นายทักษิณ ชินวัตรไม่อดีตนายกรัฐมนตรีไม่ได้เดินทางมาที่สำนักงานอัยการสูงสุด โดยมีการ ให้มอบอำนาจให้ผู้รับมอบอำนาจมารับทราบคำสั่งว่าจะมาพบพนักงานอัยการเพื่อฟังคำสั่งของพนักงานอัยการ หรือฟังคำสั่งของท่านอัยการสูงสุดในวันที่ 29 พฤษภาคม 2567 เวลา 9 นาฬิกาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้คือความคืบหน้าที่จะเรียนให้พี่น้องสื่อมวลชนทราบ ประเด็นต่อไปผมคง